อย่ามาขายแบบนี้นะเดี๋ยวจะอยู่อาจารย์เลยนะ
ก็แล้วแต่ ใคร ใครซื้อก็ซื้อ
รู้ไหม
ใครอยากซื้ออันไหน
รู้ไหมเราปวดท้องนี่แล้วปวดท้องแม่แม่ไม่ได้
หนูอย่ามาพูดอย่างนี้สิ
ห้าม
ถ้าพูดอย่างนี้นี่มันเดือดร้อนไปหมดนะ
ห้าม ห้าม ห้ามอย่ากินของปลอมครับช่วยชมไม่ชมด้วยนะครับออกไลค์กดแชร์กดแชร์เพลงเลยค่ะ กดกระดิ่งกุ้งปิ้งด้วยนะคะ
Phumi Zone. กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากๆด้วยนะ
ข่าวด่วนเยลลี่ลูกตาปลอมระบาด หนักสุด เด็กเข้าโรงพยาบาลหลายราย คุณพ่อมารับแล้วนะคะ คุณภู
มารับแล้วครับ
มิ เดี๋ยวคุณภูมิกลับบ้านกับคุณพ่อนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เย็นแล้วเนี่ยไม่มีเด็กนักเรียนเลิกเรียนมาซื้อเลย ของก็เหลือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ไปซื้อของดี
กะว่าจะมาขายให้หมดสักทีนึง
มีอะไรให้มั่ง
มี เยลลี่หลายอันเลย
อันไหนของปลอมหรือเปล่า
ไม่ใช่ของปลอมหรอกของจริงหมดแหละ
เห็นนะนี่ นี่ไม่ใช่โทนี่อันนี้เป็นโทนี่ ไหม อย่ามาขายแบบนี้นะเดี๋ยวจะอยู่อาจารย์เลยนะ
ก็แล้วแต่ ใคร ใครซื้อก็ซื้อ
รู้ไหม
ใครอยากซื้ออันไหน
รู้ไหมเราปวดท้องนี่แล้วปวดท้องแม่แม่นี้เลย
แล้วเธอรู้ได้ไงเหรอว่าของปลอม
ก็รู้ว่าเชฉันฉันไป ฉันฉันไปซื้อมาให้เธอขายนะ
เธอซื้อที่ไหนมา ฉันเอามาขายเนี่ย ฉันรับมาขายโดยตรงเลย หนู หนู หนูมีเงินหรือเปล่า ถ้าหนูไม่มีเงินหนูก็ไป
ไม่มี
ไปเรียกพ่อหนูมา
อย่างนี้ลูกตาอยู่ตรงโน้นอ่ะอย่างนี้ลูกตา
อะไรนะมันคืออะไรนะ เยลลี่ลูกตามันคืออะไรครับ
อยู่ตรงโน้นของจริงนี่
มีของจริงของปลอมเหรอของจริงเป็นยังไง
ใช่นี่ไง นี่ไงอันอันนี้ของปลอมนี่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 
ไหน
นี่นี่ขยันป้าย
อันนี้คืออะไร
ของปลอม
ของปลอมและแล้วแล้วไหนของจริง
ใช่ ไอ้นี่ของจริงโพโทนี่
อันนี้ของจริงคือโทรี่
นี่นี่ นี่ไง
โอ
เฮ้ยของร่ว้งใครทำไม
ของร่วงเหรอของร่วงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บพี่เขาหน่อยเก็บพี่เขาหน่อย นะแล้ว อันนี้ของปลอมเหรอ
ใช่ใช่เอ
แล้ว แล้วน้องคุณภูมิรู้ได้ไงครับ
รู้สิ
โอ้ยไม่มีหรอกของที่ของปลอมมันซื้อไปหมดนี่แหละไปลองกินดู มาเลยมาซื้อหมดนี่แหละลูกไปลองกินดู
นี่นี่นี่
เอาหมดเลยนะ
นี่นี่
โอเค
นี่
เอาเลือกเลยเอาไหนเลือกหมดเลย
นี่ แล้วจะเอา เฮ้ยอันนี้ของปลอมนะนะเพราะว่ามันคือของปลอมนะรู้ไหม นี่ทอรี่
คุณพ่อเหมาหมดเลยไหม
อ่ะเหมาหมดเลยครับเหมาเลยครับ
นี่ไง
โอเค
แม่ค้า
นิ่ม
โอเค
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 ๆนี่ไงนิ่มๆ
อันนี้นะเดี๋ยวใส่ถุงไปเลย
ครับครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ของปลอมไอ้นี่ของ
แล้วก็อันนี้
ไม่ไม่เป็นไรคุณพ่อเหมาแล้วคุณพ่อเหมาแล้ว
ปลอม ไอ้ไอ้นี่ของปลอมไอ้นี่ของปลอม
คุณพ่อไม่เชื่อคุณพ่อไม่เชื่อคุณพ่อจะลอง
ไอ้นี่ของไอ้
ถุงให้
ใส่ถุงใส่ถุง
นี่ของปลอมไอ้นี่ของปลอมนะกินไหมนะ
ไม่เป็นไรคุณพ่ออยากคุณพ่ออยากกินทั้งหมดเลยคุณ
ไม่มีของปลอมหรอกหนู
ไม่มีหรอก
มาขายหน้าโรงเรียนไม่มีหรอก
นี่นี่ของปลอมแน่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 ไป นี่ไป
เออน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองกันที่บ้าน
กินกินไม่ได้กินไม่ได้
โอเคใส่ถุงเลยนะใส่ถุงเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดใส่ถุงให้นะ
อยากกินอันนี้ไม่ได้กินอันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวใส่ถุงหนูอย่ามาพูดอย่างนี้สิถ้าพูดอย่างนี้นี่มันเดือดร้อนไปหมดนะ
ห้าม ห้ามห้ามห้าม
ต้องห้ามเห
อย่างนี้ได้
ไม่ได้
รอ
ยังไงอ่ะหนู
ไม่ได้ทิ้งขยะเลย
หนูมาพูดอย่างนี้
นี่ทิ้ง
เฮ้ย
ได้ยังไง
ขยะ
เราเหมา
อันนี้ของ
เลย
เขาแล้วไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโดนปรับ
ซื้อของขายนะของซื้อของขาย
ขยะเลย ยังไม่
ของซื้อของขายนะหนู
ยังไม่
หนูอย่าทำอย่างนี้นะหนู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากกินของปลอมเขาจะกินทำไมอ่ะ เขาจะกินทำไมอ่ะ
โอ้ มือก่อนแล้ว
เอาออกมา เอาไข่ออกมาเลย ไข่ออกมาให้หมด
ปลอมอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะพ่อลูก
กินเยลลี่ของปลอม
ไอ้กินกินกินของจริง
อ้าว
กินกินของจริง
โอ้ย
ไปเลยบอกแล้วไงอย่าสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาไปสั่งที่ไหนมาเนี่ย
ได้ไหม กินกินกินของปลอมกินของจริงกินของจริง
ก็ไม่รู้ว่าไหนของจริงของปลอมพ่อก็เลยลองไงพ่อไม่เชื่อไงว่านี่ของปลอมโอ้
กินกินกินของจริงกินของจริงก่อนกิน
ก็คุณภูมิก็บอกแล้วว่า
ไม่เป็นไรพ่อปวดท้องเดี๋ยวพ่อไปนอนพักก็หายไม่เป็นไร
ยายกับพ่อ
เอออยู่กับพ่อแหละขอบคุณมากพ่อไม่น่าเลยพ่อน่าเชื่อ
เธอไม่ไปโรงพยาบาลจริงๆหรอ
ไม่ไปไม่ไปจะได้นอนพักจะนอนพัก
เราจะกินของปลอม
ไหวเหรอ
ไหวไหวฉันไหว
มันท้องเสียแล้วก็อ้วกด้วยนะ
เมื่อกี้นี่ของปลอมพ่อโดนไปแล้วพ่อโดนไปแล้วโอ้ย
จะจะกินเลย
เออเดี๋ยวเธอลองไปนอนพักก่อนละกันถ้าไม่ไหวก็ไปโรงพยาบาลนะ
โอเคโอเค
พ่อ พ่อยังอาบน้ำอยู่นะ
ไม่ไหวอ่ะเธอ
ไม่ไหวไม่ไหว
เธอ
โอ้อ้วกเลย
เออ
โอ้
ตายละอาหารเป็นพิษหรือเปล่า กินเข้าไปเถอะบอกไม่เชื่อ
ท้อง โอ้ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่าเธอ
อ๋อปวดปวดลิลลี่แน่เลยเนี่ยลิลลี่ลูกตาแน่เลยโอ
ฉันบอกเธอแล้วโหเอ้ยเขาก็มีข่าวออกเยอะแยะ
้ย ก็ฉันอยาก
เธอก็โตแล้วนะ
ก็ฉันอยากลองอ่ะก็ฉันอยากรู้
ลูกพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อเลย
โอ้โหเด็กน้อยใครจะไปเชื่อเธอเธอก็ต้องลองสิ
แล้วได้ข่าวว่าหูเหมามาหมดร้านเลย
เหมาหมดเลยเมื่อกี้กินหลายลูกด้วยโอ้ย
โอ้ยตายละคุณภูมิ
โอ้ยปวด
คุณภูมิพาคุณพ่อไปหาหมอกัน
จะกินของปลอมได้
เมื่อกี้คุณพ่อกินของปลอมไปหรือเปล่า
จะกินกิน
ไหนของแท้ไหนเดี๋ยวเราของแท้หน่อยสิ ของแท้ในมืออ่ะ
ไม่มีเอา
อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยของแท้ก็ไม่เชื่อเราก็จะลองแต่ของปลอมโอ๊ยปวดท้องเลยโอ๊ย
เนี่ยแหละอยากรู้อยากลอง เด็กๆจำไว้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แน่ใจอะไรเราอยากกินเข้าไปนะ โอ้ยแล้วเป็นยังไงอะของปลอมมันเป็นยังไงคุณพ่อ
โอ้ย มันแข็งกระด้างมากเลยไม่มีรสชาติเลยแล้วก็เคี้ยวใหญ่เลย
อ
เนี่ยพอกลืนลงไปมันก็ปวดท้องมันไม่ย่อย
ืม ไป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 หาหมอกันค่ะ ไปหาหมอกัน พาคุณพ่อไปหาหมอคุณภูมิ
โอ้ ยของแท้ใช่ไหมถ้าของแท้ไม่ปวดใช่ไหมอันนี้ของปลอมเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยลูกละอีกบาทเนี่ยของปลอมโอ้ย
เพื่อนๆ คะ ยังไง
ไปหาที่กัน
เนาะเราซื้อของแท้มาทานดีกว่าเนาะปลอดภัยไม่อันตรายนะคะ อย่าเอาชีวิตเราไปเสี่ยงเนาะ
ใช่บาท
ไปคุณภูมิพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลเลย
Phumi Zone.